สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ โด โดอยาเฮาผู้ใหญ่บ้านได้นี่
ผู้ใหญ่บ้านแบบรอ
ผู้ใหญ่บ้านรอมาอีกแล้วครับผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิ๋งครับ
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พรสวัสดิ์นะครับแสงสกุล
ผู้ใหญ่บ้านเอาคู่รอนะคะพี่น้อง แบบรอเลยจะเห็นบ่นี่
มาเยี่ยมบ้านอีกรอบที่สองนะครับ
ครับ
ตอนนี้บ้านเสร็จไปเกิน 90% นะเนาะ
มื้อนี้มีหยังมาฝากครับ
มื้อนี้มา ติวในเรื่องบ้านเลขที่เหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ
หลังจากได้ รับการแก้ไขมาแล้วก็ได้บ้านเลขที่199นะครับ
อ๋อหลังรอบที่แล้วมาแจ้งซ่าโพด
แจ้งทราบ
เออถือทั่วลงเลย
แจ้ง โดยทั่วลง <laughs> รอบนี้ มาเติมเต็มใหม่เพื่อให้
มื้อนี้มา
บ้านเลขที่น้องให้มันได้สมบูรณ์นะตามที่น้องต้องการ
ครับ
นะครับก็คือ199หรือว่า199
ครับนี่คือตาม
จ้า
บ้าน
ที่ขอนะครับ
ตามที่ขอเลยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านจัดให้ครับ
แจ้ง ไปจัดให้แจ้งจำหน่ายเรียบร้อยที่ว่าการอำเภอนะครับทะเบียนราษฎร์อำเภอเมืองศรีสะเกษ
ครับ
ฉะนั้นแล้ว หลังจากนี้ไปก็คงจะเสร็จสิ้นเนาะ
ครับ
อีกไม่นานในตกแต่งภายในว่าตอนนี้
แมนครับกำลังตกแต่งภายใน
แล้วตกแต่งภายในนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ ดีใจดีใจนะครับ
บ่แวะมาจักเทื่อ
<laughs> งานเยอะผู้ใหญ่บ้านกับงานหลายนะครับ
งานหลาย
งานหลาย หลังจากเป็นผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิ๋งนี่ก็ปรากฏตัวบ่อยนะครับ ไปทุกอำเภอ เป็นสภาสมาชิกสภาเกษตรกรนำ
เออโอ
แล้วก็ไป้
นี่บอกผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูบ้านหนองอุ๋งอิ๋งตัวนี้เขาว่า
บรรยายนะครับไปบรรยายงานเรื่องการเกษตร
ค่ะ
นะครับเกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรที่เป็น เกษตรยั่งยืนในอนาคตของท่าเฮานะครับในเรื่องคุณภาพ
ครับ
ก็เลย พี่น้องตัวจังหวัดศรีสะเกษก็ได้สัมผัสนะครับได้กระทบไหล่ผู้ใหญ่บ้านอุ้งอิง <laughs> ดีใจนะครับดีใจว่าคนบ้านตัวเองนะครับ
<laughs> ดีใจ
โด่งดังนะครับเป็นศิลปิน
นี่
สังคมรับรู้
รอต่อไปอย่าเพิ่งหยุด
สังคมรับรู้หลาย
มันครบ8 นาที
นะครับ แล้วบางเทื่อก็ไปเจอ FC ตัวจริงนะครับ
น่ะ
FC ของน้องอุ๋งอิง ก็เลยเขาก็มีความสุขนำผู้ใหญ่บ้านนำเวลาถ้าเขาไปบรรยายเขาก็เ
แม่น
เขาจำเจ้าได้แม่นบ่
อามุกตรงนี้ไป เอาให้พี่น้องฟังนำ
จ้ะ
พี่น้องก็เลยเกิดมีความสุขขึ้นมานะครับผู้เขาเป็น
ครับ
FC อุ๋งอิงโดยตรงนะครับ บางเทื่อเขาก็ขอเสื้อมานำผู้ใหญ่บ้านนะ
อ๋อ
อยากได้เสื้ออุ๋งอิงนะครับแต่เขาก็บ่มีโอกาสบางบ้านเขาอยู่ไกลนะครับหรือว่าชุมชนเขาย่านนั้นน่ะน้องอุ๋งอิงอาจจะบ่ได้ไปเล่นนะครับ
อ๋อ
ครับ
เขาบ่ได้เสื้อเขาอยากมีเสื้อมีหยังเขาเป็น FC ครับ แต่เป็นความสุขของคนหมู่ซีบ้านหนองคูทางเฮานะครับ
มีคนรู้จักบ้านน้องคูเยอะแยะเนาะ
เยอะแยะเลยคนตำบลจานนะครับ เพราะเอ่ยปากว่านี่นะครับ พิธีกรเกินขึ้นน้ำหนาว่าท่านวิทยากรคนนี้คือผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิงเราก็มีความสุขกัน
เขาบ่ได้บอกว่าผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูบ่
บ่
โอ้ยเขาว่าผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิงว่าซั่น
ผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิงผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิงครับผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิง
โอ้ยได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิงเลย
นะครับโดยเฉพาะแถวปางกูนะครับ ไปปางกูเนี่ยโอ้ฮอตฮิตกันมากเลยนะครับปางกู
แม่นครับ
เรามีความสุข
ไปแสดงปางกูบัดใดคนเข้าบ่เบิด
นั่นแหละ
คนเต็ม
ผมไปบรรยายอยู่ปางกูนะครับ บ้านหนึ่งแหละเส้นหนึ่งแล้วก็ไปห้วยทับทันครั้งหนึ่ง หรือว่าไป2 บาทนะครับ ไป2อำเภอเลยเป็นแต่ว่าปางกูนี่ทางแฟนคลับหลายนะครับ FC หลาย
ไปซีกีฬาเนาะ
อีหลาอุ้งอิงเฮา
เบิ่งเพิ่นเบิ่งอยู่หน้างานแล้วเพิ่นนำมาฮอดเรือนก็มีเด้ FC ปางกู
อ๋อ
ว่าบ้านเราเพิ่งไปเบิ่งเมื่อคืนนี่มื้อนี้ก็ยังนำมาจังซี่นะโอ้ว่าอยู่บ้าน
เออ ฉะนั้นแล้วเขาก็จะว่าเลยว่า มื้อนี้ก็เลยผู้ใหญ่เลยออกมุกว่า มื้อนี้พวกท่าน มาประชุมมาสัมมนากันนี่ได้กระทบไหล่ดารานำได้นี่ว่าซั่น
<laughs>
<laughs> เพราะผู้ใหญ่บ้านนี่ได้เป็นดารานำเขาอยู่ว่า <laughs> เป็นดาราในเรื่องในเพจของอุ๋งอิงนะ
โอ้ยถ่ายคลิปรอบนั้น
<laughs>
มีแต่คนว่าผู้ใหญ่บ้านรอผู้ใหญ่บ้านรอ โอ้ย
เอาไป ข้ามคืนโอ้มีความสุขนำกับน้องนุ่งนะครับ ในทำคลิปนะครับ เฮาก็ได้เป็นดาราบ้านนอกกันยังดีว่าซั่น <laughs> ในวัยที่จะ60แล้วนะครับ
ฮะ
มีความ
จะ60
โอ้ก็จะเกษียณแล้วเด้
เกษียณแล้วครับ
เออ
ปีนี้59 ปลายแล้วนะ
หา
โอ
ครับ
กว่าใกล้สิเกษียณแล้ว
เหลืออีกไม่กี่เดือน
้บ่อยากเชื่อ
นี่แหละครับพี่น้องคนหน้าตา60
<laughs>
<laughs> 60ก็รอคือเก่า
แต่บรรยากาศ อยู่กับพี่น้องได้ดีอยู่ครับ มีความสุขกับการกับงานที่ดี <coughs> นะครับลงพื้นที่ตลอดตอนนี้ ตำแหน่งหนึ่งก็คือสภาเกษตรกรนะครับ
ครับ
สมาชิกสภาเกษตรกร
อ๋อ
ก็คือ
มารอบนั้นบ้านเลขที่ยังบ่แน่นอนเนาะ
ครับบ่แน่นอนนะอ๋อน้อง
มารอบนั้น มา แจ้ง119มันก็ หลัง หวยออก FC ก็เลยว่าคือมาช้าแท้นะ
เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นสิจัดคักๆเบิ่ง199ใช่ไหมคะ
พอดี น้องเขาก็อยากได้เป็น199
ครับ
จ้ะ
ครับมันเป็นเลขอาจจะเป็นมงคลนะครับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับในความต้องการ
ครับ
ก็บ่ขัดใจนะครับ พอดีไป เบิ่งแล้วที่ทะเบียนราษฎร์อำเภอเฮานะครับ สามารถ หอใส่ได้จำหน่ายได้นะครับ ว่าตัวนี้บ้านเลขที่นี้ยัง
อืม
ถือว่าถึงบ่มีคนอยู่นะครับเฮาก็จำหน่ายออกนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็คือมารอบนี้ชัดเจนนะครับ
เปลี่ยน
199นะคะ FC
199นะครับชัดเจนมื้อแลงกะมื้อนี้วันศุกร์ตัวนี้
จัดหนักนะคะ
อือฮึ
FC
แล้วก็
199
โอ้ก่อนสิ้นเดือนอีกต่างหากบ้านรอบนี้ถือว่ามาเนิ่นๆได้พี่น้องมาเต้นเนิ่นๆได้นี่แล้วก็เป็นบ้านเลขที่ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็199แน่นอนนะครับสำหรับบ้านหลังใหม่ของบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นมาผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิง
พี่แบบตรงนี้
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านหนองคู <laughs> ถือว่า ก่อนเกษียณนะครับ ได้ออกบ้านเลขที่ให้กับบ้านซุปตานะครับ พี่น้องนี่ ซุปตาน้องอุ๋งอิงนะครับคนหูจักไปทั่วโลกครับพี่น้องความหักความแพง โอ้ย สุดยอดเกินบรรยายครับ ออกเพลงมาล่าสุดเพลงไหนก็สร้างมีแต่ติดหนึ่งมาแรงแล้วก็1วัน1ล้านวิว ทุกเพลงครับของน้องอุ๋งอิง
มีคนเบิ่งเจ้า แสนกว่าได้
<laughs>
เอาไว้
เอ
สองช่องแสนกว่าละได
นี่
อนั่นก็
แหละครับ
ครับบรรยากาศในเช้าๆนะครับ
อ่ะ ครับ
ตะวันกำลังส่องกำลัง
สิไปทางไหนต่อครับ
มือนี่มีลงพื้นที่นะครับ ประเมินหมู่บ้าน เข้มแข็งหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ หรือว่าตำบลยั่งยืนอยู่ที่ตำบลน้ำค่ำ นะครับ
อ๋อ
บนน้ำคำ
เป็นหนึ่งโครงการของหมู่บ้านไอของหนึ่งอำเภอ บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเพื่อประกวดระดับจังหวัดนะครับก็เป็นคณะกรรมการลงประเมินนะครับ
ครับผม อื
ในนามของทางอำเภอโดยท่านนายอำเภอพรหมสังวงศ์นะครับท่านมอบหมายนะครับ
มครับ
ให้เป็นคณะกรรมการตัวแทนภาค เอกชนนะครับภาคประชาชน นะครับ ก็ถือว่าผู้ใหญ่บ้านนุ้งอิงนี่ว่ามันธรรมดาเลยครับ <laughs> เฮ็ดงาน
เออง
<laughs> เฮ็ดงานระดับจังหวัดได้นะครับ
านลาดก็เฮ็ดงานหลวงก็เฮ็ด
เออ
แล้วงานไอ้ธุรกิจครอบครัวก็มี
<laughs> มีครับ
เป็นร้าน
ร้านเจ๊สดผักสดครับ
ร้านเจ๊สดผักสดนะครับ
ครับเรียก
อยู่ตลาดต้นมะเกือนะครับ พี่น้อง
ครับเป็นศูนย์รองรับของในเรื่องเขาเรียกว่าผู้ประกอบการในเรื่อง
นี่
ด้านพืชผักข้าวเฮานะครับ
ครับ
จ้า
พืชผักการเกษตร เพื่อให้พี่น้องเฮา ได้ขายในราคาที่เป็นธรรมนะครับ
อืม
แล้วก็ผู้บริโภคก็เป็นธรรมนำกันครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าผู้ประกอบการรองรับงาน ของพี่น้องเกษตรกรที่ผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหนองคูไอ้ยผู้ใหญ่บ้านอุงอิงนี่มีชื่อว่าอะไรนะครับ
ค่ะ
โอ้ผมพรสวัสดิ์แสงสกุลครับ
ผู้ใหญ่บ้านพรสวัสดิ์แสงสกุลเด้อพี่น้อง
พรสวัสดิ์แสงสกุล
ครับ
เด้อนี่ผู้ใหญ่บ้านอุงอิงเห็นอยู่ไสก็ทักทายได้ครับ
<laughs> กันเองกันเอง
กันเองครับขอบคุณผู้ใหญ่
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่
บ้านหลายๆเด้อครับมื้อนี้ที่มา
ครับขอบคุณมากครับ
ะค่
คร
ขอบคุณมากครับ
ะ
ับ กะ
เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำให้เจ้าบ่
เป็นมาชี้แจงนะครับกะ ส่วนยืนคุยอยู่ตั้ง8ตั้ง9นาที <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้ยกไปกินน้ำ
สวัสดีครับ